สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาขายกวักมรกต ขาย แบบว่า ขายแบบ ไม่มีอะไรจะขายแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาสำรวจ กวักมรกตที่ เหลือแต่ตอนะคะ เหลือแต่ตอขายแบบยกตอยกกอ ดั้งเดิมแม่พันธุ์ที่เราเคยตัดก้านขายนะคะ อย่างกระถางนี้เข่งนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นฟอร์มกอที่สวยมากเลยนะทุกคนแต่ปรากฏว่าเพื่อนซื้อแบบใบด่างใช่ไหมคะเราก็เลยเหลือก้านไว้หนึ่งก้านซึ่งเป็นก้านเขียวนะคะทุกคน ส่วน ตอเนี่ย ก็อยู่ข้างในนี่แหละค่ะ มียอดนี้โผล่ขึ้นมาใหม่นะ เนี่ยยอดใหม่เขาโผล่ขึ้นมา แล้วก็มี หน่อใหม่นะ ที่กิกกี้ได้เห็น วันก่อนนะ ถ้าเพื่อนสนใจ กระถางนี้นะกอนี้แบบยกโขดกอขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขายในราคา 599 แล้วกันนะ 599 ถ้าเพื่อนสนใจกิกกี้จะยกโขดให้ดูนะคะ 599 เอาไปปลูก ลองดูนะ มียอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ส่วนตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะ เขาก็จะให้ยอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้กิกกี้เหลือก้านนี้ซึ่งเป็นก้านเขียวนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเห็นกอนี้ซึ่งอยู่หน้าบ้านนะ เขาจะให้ลูกด่างสวยมากเพื่อนก็จะตัดกอตัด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 ไปแล้วกิกกี้ก็จะแบ่งขายนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ตอ ช่วงนี้กวักมรกตเราเหลือน้อยมากเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะเอาไปเลี้ยงเพื่อให้มียอดใหม่นะคะก็สามารถ ยกกอถอนขายให้ได้เลยนะคะสำหรับกอนี้นะใครที่สนใจกิกกี้แบ่งปันในราคา899นะ899เนี่ยดู ต่อเดิมนะคะ ยกต่อให้นะ899นะคะ ส่วนวิธีการชำที่บ้านเราก็ชำง่ายๆค่ะอย่างกรณีลิ้นมังกรสำริดนะคะ เราก็ หักใบแล้วก็มาเสียบแบบนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาก็มีราก และมาที่กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ตอนนี้กำลังมียอดใหม่ขึ้นมานะ มีตอ แบบนี้ถ้าเพื่อนอยากจะเอาไป เลี้ยงเพื่อเป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็สามารถแบ่งปันได้นะกิกกี้ก็จะยกขายให้เลยค่ะ อันนี้ขอ799นะคะ ขอ799ตอใหญ่มากค่ะทุกคน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ ที่มีรากมีหัวนะคะ กระถางนี้นะคะก็เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะ ถ้าเพื่อนรับกิกกี้ก็ขายให้นะ ในราคา 1,299 บาท 1,299 บาทนะคะ สำหรับ 2 ก้านนี้ ซึ่งอยู่ในกอเดียวกันนะคะ ส่วนก้านนี้นะคะเพิ่งเสียบชำไว้นะ อีกประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ก็จะมีรากแล้วค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ตอนนี้เหลือก้านนี้นะคะ กับก้านนี้ แล้วก็มียอดใหม่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ นี่คือข้อดีของการปลูกกวักมรกตที่เราซื้อแบบตอหรือว่า กอที่มีตอแบบนี้นะคะ เขาก็จะให้ยอดใหม่แบบนี้นะทุกคนนะเนี่ย ยอดใหม่เล็กๆแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมคะ ยอดใหม่แทงขึ้นมาแบบนี้นะ กอนี้นะคะ ถ้าเพื่อนสนใจนะ กิกกี้ขายให้ในราคา ยกกอนะคะ 899 บาทนะคะ 899 บาทสำหรับ FC ที่รอดูคลิปในช่องของเรานะ ส่วนกอนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นใบที่เราเสียบนะคะ ทุกคนเสียบลงไป ไม่ใช่อยู่ในต้นนี้นะ ก้านนี้นะ ก้านนี้มาจากกระถางนี้นะ กระถางนี้กิกกี้ยังไม่ขายนะ เพราะว่าตั้งใจจะตัดก้านกลุ่มนี้ขาย กลุ่มนี้ยังไม่ถึง 2 เดือนนะคะ ถ้าครบวันที่ 10 ธันวาก็จะอายุครบ 2 เดือนนะสำหรับ กระถางนี้ และนี่คือข้อดีว่า ข้อดีสำหรับ คนที่แบบ ได้ตอมานะทุกคน ได้แบบกอที่มีตอลักษณะแบบนี้ เขาก็จะให้ลูกแบบนี้มานะคะ ถ้าเรา เอาไปเลี้ยงเอาไปปลูก อย่างก้านนี้นะคะ เนี่ย ช่วงอีกประมาณ 2 สัปดาห์นะคะทุกคน ถ้าทุกคนเจอ ลักษณะกาบใบแบบนี้นะคะ ใบเลี้ยงแบบนี้นะ ให้ใช้วิธีการเฉือนโคนต้นตรงข้ามกับกาบใบ เราก็จะได้ต้นลูก แต่ถ้าเราไม่เฉือน นะคะ ให้ใบนี้แห้ง ให้แค่กาบใบตรงนี้นะคะ หรือว่าใบเลี้ยงตรงนี้แห้งไปเนี่ย ยอดใหม่หรือว่าหน่อใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตช้า นะคะ เราทดลองแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทดลอง ก้านนี้ ก้านนี้ และก้านนี้ 3 ก้านนี้นะ ที่เขามีลักษณะแบบนี้ ส่วนกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่ฟอร์มสวยมาก ฟอร์มสวยมากเลยนะ ถ้าเพื่อนสนใจกิ๊กขายให้ในราคา 1,899 บาทนะ จริงๆแล้วกระถางนี้ไม่อยากขายเลยทุกคนแบบฟอร์มเขาสวยจริงๆค่ะ ใบเขาด่างสวยมากแบบเห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยสำหรับกระถางนี้นะคะ ก็ขายในราคา 1899 นะคะ รวมส่งให้ค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ขอ 899 แล้วกันนะคะ 899 เป็นฟอร์มกอเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ จำได้ว่าคุณกำพลสั่งซื้อ กิกกี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะเนี่ย ลืมไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ กิกกี้จะส่งให้นะ คุณกำพลที่อยู่ราชบุรีนะคะ ช่วงนี้กวักมรกตที่บ้านของเราก็เหลือน้อยมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็พยายามแบบเร่งมือนะคะ เร่งมือแล้วก็สำรวจกวักมรกตเตรียมขายให้กับเพื่อนๆนะ ถ้าใครชอบฟอร์มกอใหญ่นะคะ รอหลังปีใหม่นะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เราก็ปล่อยในราคา 850 นะคะ ใครสนใจฟอร์มกอนี้นะ 850 บาท